สวัสดีครับ วันนี้ nontok อยู่ที่ส่องไอดีชาวบ้านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งหนึ่งสามนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้มันอีกห้านาทีห้าทุ่มนะครับ เดี๋ยวมันจะดึกเกินไป เริ่มง่วงแล้วด้วยแหละ ไอ ดี นี้ วี ไอ พี สิบสอง นะครับ Level Master สองร้อยหกสิบสี่ วี ไอ พี ก็ค่อนข้างสูงเนาะ เลเวลยังอยู่ในช่วงกลางเกมนะ ยังไม่ถึง late game วี พี สูงๆ เราก็ต้องมาดูชุดกันก่อนเนาะ อ่า ยังขาดชุดพวกนี้ เหมือน อี พี ที่แล้วเลย อ่า ชุดมาตรฐาน ยังซื้อไม่ครบนะครับ ยังซื้อไม่ครบ อันนี้ต้องมาเตรียมซื้อชุดด้วยนะ ชุดพวกนี้มันเป็นชุดมาตรฐานเลย มันเพิ่ม status ไง เนี่ยพวกนี้มันพวกชุดพื้นฐาน น่าจะต้องซื้อให้ครบครับไอ้พวกนี้ แต่อันนี้มันจะต้องเติมก่อนถึงจะ อันเนี้ยมันจะต้องเติมก่อน เติมในวัน สองร้อยแปดสิบแปด เพชรถึงจะมาซื้อได้นะ ไอชุดนี้ แล้วก็ไปดูของในฟาร์ม ไอดีวีสูงเนี่ยหลักๆเราจะต้องดูตรงนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่คุ้มกับ V นะ ก็ ไอ ดี นี้เขา refresh มาเรื่องการจัดทีมเหมือน อี พี ที่แล้วเลย เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ดูไอหัวดำกันเนาะ อ่าไอหัวดำไปไหน อ๋ออยู่นี่ อ่า เหลือชุดอีกเพียบเลยยังไม่ได้ซื้อ ซื้อไปชุดเดียวเอง ก็ชุดนี้บอกกันแทบทุก อี พี นะครับ ชุดนี้มันจะมีผลข้างนอกด้วยนะครับ จะเหมือนชุดแฟชั่นทั่วไป จะต่างกันแค่ไอชุดพวกเนี้ย จะใส่ข้างนอกไม่ได้ ใส่ได้แค่เฉพาะในฟาร์มนะครับ เพราะมันเป็นทีมผู้จัดการฟาร์มใช่ป่ะ แต่ status พวกนี้มีผลข้างนอกด้วยนะครับ เหมือนชุดแฟชั่นทั่วๆไปนะครับ อ๋อ อันนี้ของใหญ่ยังไม่ได้ซื้อเลย ขาดเยอะ ขาดเยอะ ฟาร์มขาดเยอะมาก ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าขาดเพียบเลย <laughs> ขาดเยอะมาก ซื้อไปแต่ที่ใช้ทองอะเนาะ ฟาร์มขาดเยอะมาก แต่ตกปลาไม่น่าห่วงเลย ดูจากมีหลอดปลาแล้วนะ น่าจะเล่นตกปลาอยู่ ดูตกปลาก่อนนะ อันนี้ที่เห็นเลยหลักๆเลยก็คือชุดแฟชั่นของไอ้ฟาร์มนะครับที่ขาด อ่า อันนี้แลกได้ แลกเลย นะครับเป็นของไอ้ฟาร์ม เพิ่มเลือดกับ speed นะครับอันนี้ อันนี้ควรที่จะมาแลกทุกเดือนเนาะ มันเป็นของฟรีครับ เราแค่ตกปลาเอาแค่นั้นเอง เรื่องตกปลาก็ค่อนข้างน้อยนะ น่าจะไม่ค่อยได้เล่นตกปลาสักเท่าไหร่นะครับ ผมว่า เอาละทีนี้เราไปดูทีมกันแล้วนะ อันนี้เจอที่ขาดแล้วนะ ไปดูทีมก่อนเพราะเขา request มา โอโอเดแม็ก ทีมบินจ๋าๆมาเลยนะครับ แล้วก็เป็นทีม fairy นะ ส่วนอีกทีมหนึ่ง น่ายังตัดสินใจไม่ได้ แล้ววางแล้ววาง จะเล่นเล็กหรือจะเล่น อะไร <laughs> แต่ที่เห็นเห็นนะมี ยูโนมี บี ดับเบิลยู แต่ยังไม่ได้มาร์กก็เลยยังไม่ได้ใช้ยูโนใช่ไหม แล้วก็มีใต้ดินมีมิราจ อ่าทีมสามเขาน่าจะเป็นอย่างนี้ ก็เป็นใต้ทะเลเป็นใต้ดินแล้วก็มิราจน่าจะเป็นอย่างนี้ ใช้ใต้ทะเลดูตีนใช่ไหม อ่าใช้ใต้ทะเลดูตีน ใช้อันนี้เป็น damage ถ้าใช้เป็น damage คุณสมบัตินี้ไม่ต้องใช้นะครับ ใช้เป็นพวก เพิ่ม damage หรือเป็นเพิ่มเกราะพวกนี้ไปก็ได้นะครับ ดูตีนเอาแค่ตัวเดียวพอ นะครับ แล้วก็ใช้มิราจใช่ไหม แต่ทีนี้ถ้าอนาคตจะเล่นมันก็ต้อง สะสมสมุดไว้เนาะสมุดพันหนึ่ง มีสมุดถึงพันไหม ถ้าถึงพันก็ทำมาร์ทได้เลยเอายูโนไว้เล่นได้เลย อ่าสมุดไม่ถึงพันก็น่าจะอีกนานนะครับ นอกจากจะเติมพาร์ทเนี่ยถึงจะได้เล่นยูโน วันนี้ยูโนไม่ได้ปั้นไว้เนาะ แหมแต่มีใส่สายฟ้าไว้ด้วย ใส่สายฟ้าได้ แปลกๆมากครับ อันนี้คือใส่ทุกตัวเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใบแม็กมันกระจายไปนะครับ บอกเลยว่าอย่างแรกเลยที่พลาดนะ ใบแม็กมันกระจายมาแทบทุกตัวเลยเนี่ย เสียดายใบแม็กครับเสียดายเสียดายแทนเลย จริงๆใบแม็กใส่แค่เก้าตัวพอนะครับแล้วให้รู้ตามสาย แล้วก็ค่อยถ่ายเล่นเอาเวลาจะเปลี่ยนทีมนะครับไม่ต้องมาทำใหม่ขนาดนี้นะครับมันเปลืองใบแม็ก เพราะอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรใช่ป่ะมันเอาไปนอนอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย มันไม่คุ้มครับ นี้จัดทีมก็จะเป็นทีมบิน อันแรกเลยนะ ทีมบินที่เป็นโฮโอไดแม็ก ลูเกียแล้วก็ยักษ์เขียว ทีมสองก็จะเป็นแฟรี่ นะครับ ทีมสาม ก็จะเป็นอย่างว่าเป็นใต้ดิน ใต้ทะเลแล้วก็มิราจนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ แต่ทีนี้ทีมบินอ่ะ อันนี้ผมก็เล่นอยู่นะทีมบินแต่ไม่ได้เล่นลูเกีย นี่แหละนี่แหละนี่แหละที่พลาด ถ้าแบบนี้เก็บไว้ถ่ายใส่ตัวอื่นนะครับ เพราะใส่ไม่เต็มช่อง อันนี้โอเคแต่อัพไปเกือบหมดแล้วเนี่ย มันยังเหลืออีกสองช่องเห็นไหม มันพลาดตรงนี้แหละถ้าเกิดว่าเราใส่ต่อเงี้ย มามาทับไอเนี่ย มันก็จะเสียดายไอ้ที่เราอัพไปใช่ปะล่ะ อ่านี่เจอแล้ว ยักษ์เขียวไม่ใส่เพิ่มโกรธอันนี้นะไม่ใส่ซึมซับนะครับ เอาอันเนี้ยไปถ่ายใส่ให้ยักษ์เขียว แล้วก็เอาของยักษ์เขียวเนี่ยไปใส่ให้เรนซี่แทนนะครับ จะได้ประโยชน์กว่านะครับ อย่าลืมนะเดี๋ยวผมลืมผมแจ้งไว้ก่อน เอาของยักษ์เขียวไปใส่ให้เดนซี่แล้วเอาของเดนซี่กลับมาใส่ให้ยักษ์เขียวนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ อ่าอันนี้สองสาย ใส่สองสายเลย อัพไปแล้วด้วย ก็น่าเสียดายครับอันนี้ อ่าอันนี้โอเคครับก็ตอนนี้ถ้าจะทำทีมหลัก เป็นทีมบินก็ทำได้นะครับทำดีแล้วก็ขึ้นร่างแดงโฮโอไปเลย แต่เนี้ยอยากให้หัดให้อัดโฮโอ ไว้นะครับ มันจะได้เป็น damage ช่วยลูเกียได้นะครับ ลูเกียถ้าจะทำร่างแดง มันใช้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ สมุดใช่ป่ะแต่ถ้าโอโอมันใช้แค่ สามพันห้าร้อย ก็จะขึ้นร่างแดงโฮโอได้ก่อนนะครับ ก็ถึงว่าให้อัดโฮโอไว้ก่อนให้โฮโอเป็น damage ด้วย นะครับ แต่ดิสเสียดายเสียดายเรื่องดิสนี่แหละ อัดไปอย่างนี้ซะแล้ว ก็คงต้องรอดิสกันก่อนนะครับ รอดิสเยอะๆแล้วค่อยมาใส่ทีเดียว ใส่ให้มันจบๆแล้วค่อยมาอัพต่อ เพราะเรื่องนี้ยังขาดพวก อ่า ซึมซับใช่ป่ะ ขาดซึมซับกับเร่งเลือด อีกสองช่องก็พอดีแหละ ไอ้พวกเนี้ยอาจจะต้องปล่อยให้มันทับไปนะ ไอ้พวกที่อัพอัพไปนะ อาจจะต้องปล่อยให้มันทับไป แล้วค่อยมาหาอัพใหม่เอา นะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้ ส่วนอันนี้ริบบิ้น มันจะมีของ skill Z ของโฮโอใส่ของ skill Z ได้นะครับ อันนี้ damage skill Z เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ได้ อันนี้เป็นชนะชาติ แล้วก็อันนี้นี่ skill Z ทั้งทีมเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่อันนี้ก็ได้นะครับสำหรับโฮโอนะ เน้นเป็น skill Z เพราะมันใช้ skill Z ได้สองรอบใช่ไหมล่ะ ส่วนไอ้ป้องกันอันเนี้ย เมื่อโจมตีมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลด speed ฝ่ายตรงข้ามสอง turn อันนี้เอาไว้ใส่พวกมี skill หมู่ น่าจะคุ้มกว่านะครับ เอาไปใส่ให้ยักษ์ ส่วนขอพรเนี่ย อันนี้ใส่ให้โฮโอน่าจะดีกว่า ไม่โฮโอก็ ลูเกียนะครับ น่าจะสลับกันแล้วแหละ เนี่ย อันนี้ต้องไปใส่ให้โฮโอ ของลูเกียนะต้องไปใส่ให้โฮโอ แล้วของโฮโอเนี่ยไปใส่ให้ยักษ์ แล้วเอาของยักษ์เนี่ยไปใส่ให้โฮโอนะครับ ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับ สลับกันอย่างนี้ริบบิ้น โอโอมันจะต้องอาศัยรับอมตะใช่ป่ะ มันก็จะต้องมี speed นิดหน่อย ก็จะประมาณนี้นะดูรี skill ดิ อ่ะรี skill ก็โอเค เหลือแค่อันเดียว เล่นได้เล่นได้ อ่านี่ก็โอเคครับ อ่ายีนโอเค อ่าไดแม็กยังไม่เต็ม อันนี้หาจากด่านสำรวจนะครับ อันนี้น่าจะได้เกือบครบแล้วแหละ เปิดกล่องม่วงแล้วเลือกเป็นอันนี้ได้นะ เดี๋ยวเวลต่อไปมันจะต้องเปิดแต่กล่องทอง มันถึงจะทำได้นะครับ อ่า อันนี้เต็มแล้วโอเค ทีนี้มาดูคุณสมบัติที่สาม บัติที่สามใช้เป็น อันนี้นะครับ ลดเลื่อนเพิ่ม damage นะครับ หรือจะใช้เป็นอันนี้ก็ได้ติดคีนะครับ แต่ตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็คือเพิ่มเกราะให้ทั้งทีม ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละ แต่เราจะทำโฮโอเป็น damage ใช่ป่ะ เราก็ต้องใช้อันนี้นะครับ แล้วก็อ่า เดนซี่คุณสมบัติที่สาม เนี่ยเดนซี่จะใช้อันนี้ ไม่ได้ใช้อันนี้นะครับใช้อันนี้ แต่ถ้าทำ damage ก็ใช้อันนี้ก็ได้ลดเลือดเพิ่ม damage ถ้าทำถึกก็อันนี้นะครับเพิ่ม เพิ่มเกราะให้ทั้งทีมสำหรับเดนซี่นะ แต่ถ้าใช้เพิ่มเกราะอาจจะถึก ถึกแบบอลังการเลยส่วนคุณสมบัติที่สอง ของเดนซี่ ใช้เป็นอันนี้นะครับ จะถึกขึ้นอีกเยอะมากๆ ที่ว่าตีสาม turn ถ้ามันไม่ตายก็คือไม่ตายแล้วอ่ะ <laughs> ของเดนซี่ใช้อันนี้เพิ่มป้องกันทุก turn นะครับ ที่ว่าป้องกันมันเพิ่มได้เป็นแสนเป็นล้านเลยอ่ะ คืออันนี้แหละ นะครับ เรื่องคุณสมบัติผ่านไปเนาะ ของยักษ์คุณสมบัติที่สอง ใช้เป็นเครื่องหมายถูกนี่ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ ฟื้นฟูสถานะเป็นปกติแต่ยักษ์มาร์ทมันล้างล้าง debuff อยู่แล้วไง ก็ใช้เป็นเครื่องหมายถูกดีกว่า เพิ่ม damage skill ให้ตัวเอง อันนี้คุณสมบัติที่หนึ่งโอเคแล้วคุณสมบัติที่สองใช้เป็นเครื่องหมายถูกนี่นะครับ นะ จะเข้าใจแหละว่าตัวรีมันหายากตัวเลขคุณสมบัติที่สอง ปีนี้คุณสมบัติที่สอง ใช้เป็นโล่นี่ได้นะครับ ไอ้ธาตุน้ำเราจะไม่ค่อยได้เจออยู่แล้ว ใช่ปะ ใช้เป็นโล่ดีกว่านะครับ เนี่ยโล่นี้นะใช้เป็นโล่นี้ดีกว่าหรือไม่งั้นก็ใช้ไอ้นี่ก็ได้ ลด speed ศัตรูนะครับ สมบัติที่หนึ่งโอเคแล้ว ไอ้นี่ก็เหมือนกัน ไอ้นี่ก็ใช้โล่นะครับ ใช้โล่เหมือนกันไอ้นี่เราไม่ค่อยได้เจอมันอยู่แล้ว skill น้ำ อันนี้คุณสมบัติที่หนึ่งเปลี่ยนนะครับเอาดูดตีนแค่ตัวเดียวพอ อันนี้คุณสมบัติที่สอง ใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับดูใช้เป็นไม่ถูกขีนี่ก็ได้นะครับ ใช้ อันนี้ก็ได้นะครับ นะ แต่จะไม่ใช่อันนี้นะ ไม่ใช่อันนี้ถ้าจะใช้อันนี้ใช้อันนี้ดีกว่าครับ ล้าง ล้างสถานะได้ไม่ติดไฟไม่ติดมึนไม่ติดแข็งอันนี้นะช่วยได้เยอะกว่า ก็น่าจะประมาณนี้นะ นี้เรื่องประดับถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับ บัวแดงอ่ะนี่แหละที่ผมจะทำอยู่แบบนี้เลยครับ ใส่บัวแดงแบบนี้เลยถูกต้อง โอเคครับ ตามสูตร อ่า อันนี้ยังใส่ไม่ครบประดับหมดอ่ะ อ่า ประดับหมด ประดับมีไม่พอใส่เนาะ อ่า นี่มีวอลคิงด้วย อ่า ประดับยังใส่ไม่ครบตัวเนาะ อันนี้ก็ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วค่อยมาตีบวกเอา แล้วค่อยหารองเท้า เราจะได้รู้ว่ามันขาดอะไรแบบไหนนะครับ อันนี้ก็คือจะขาดแต่รองเท้าใช่ไหม อันนี้ผมว่าใส่เป็น ไอ้นี่ดีกว่านะ อาวุธอะ ใส่เป็นเขี้ยวมังกรดีกว่านะ เพิ่มพลังธาตุมืดนะ มันก็ใส่เป็นปลอกคอหรือแว่นตาก็ได้ เพราะไอ้ตัวนี้มันสองสายใช่ไหม อ่ะ เป็นสองสาย damage มันถึงได้แรงแหละ เพราะมันเป็นสองสาย ก็ใส่เป็นปลอกคอหรือใส่เป็นแว่นตาดีกว่านะครับ ปลอกคอหรือแว่นตาก็คือจะเป็นอันนี้ นี่แว่นตานี้ก็ใส่ได้ ปลอกคออันนี้ก็ใส่ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราอัดสายไหนไว้นะครับ อย่างนี้อัดสาย เอ พี ซี ไว้ใช่ป่ะ อันนี้คือเราใช้แว่นตาดีกว่านะครับ มีโดนทีเอาให้น็อกไปเลยประมาณนั้นนะ ก็น่าจะประมาณนี้ในการจัดทีม กับการไปไล่ของ เฉพาะตัวนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะ ถ้าดูไม่ทันดูย้อนนะครับ พินซี่เป็นมาร์ทเนาะ พินซี่มาร์ทก็ damage ยังไม่แรงเท่าไหร่ ต่อไปอาศัย damage ของฟีนี่กับกวางเอานะครับ กวางมาร์ท damage ก็ค่อนข้างดีนะ แต่เสียว่ามันบาง แล้วมัน ยังไง มันแพ้ธาตุด้วยแหละ skill อันนี้ รีมายังไง อ๋อ ขาดอยู่แค่สองอัน เป็น skill fairy กับ skill พลังจิต ก็จะมีดีที่ skill พลังจิตนี่นะ แล้วก็ skill ต่อสู้ ulti มันจะมีธาตุพืชด้วย เอ๊ะ นี่แหละ ไอ้สองอันนี้แหละที่ผมบอก ว่ามันจะแพ้ธาตุได้เยอะ นี่นะ แต่หวังพึ่งได้ก็อันเนี้ยกับอันเนี้ยหวังพึ่งได้อยู่ครับ แต่ที่ skill ก็ถือว่าโอเคแหละ ไม่ขี้เหร่นะครับ จะเสียดายเสียดายไปไหม อัดกระจายไปหน่อยนะครับ ส่วนริบบิ้น อ่า มาดูริบบิ้น อันนี้เพิ่มชนะธาตุโอเค อ่า นี่เพิ่ม skill Z ทั้งทีม โอเคครับ อันนี้ชนะธาตุใช่ไหม อันนี้ก็เพิ่ม skill Z มันมีตัวเลือกน้อยเนาะ มันมีอันนี้ที่เพิ่ม เอฟ พี ซี เนี่ย อันนี้ใช้อันนี้แทนก็ได้นะครับ แทนไอใช้ แทนไอ skill Z อ่ะไม่ใช่แทนอันนี้นะ ใช้เป็นไอ้นี่ก็ได้ เนี่ยเพิ่ม เอฟ พี ซี นะ หรือจะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ ชนะธาตุ ก็ skill Z ไอ้พวก skill Z จะใส่ให้ตัวที่มัน ใช้ skill Z ได้สองรอบแบบจะคุ้มกว่านะครับ ก็น่าจะมีเท่านี้นะ เอาละต่อไปไปดู ช่องทางที่เขาทำไว้ ก็ทำธาตุแฟรี่ไว้เนาะ อันนี้คือต้องรีให้มันเป็นสีทองทั้งหมดก่อนนะ นี่ธาตุพิกภาพผี อันนี้ธาตุพืชกับความมืด ก็เดี๋ยวมาอัพเองแล้วกันผมไม่อัพให้นะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นธาตุพลังจิตกับธาตุเหล็ก แต่ตรงนี้มันรีได้ มีไข่อันนี้รีอยู่ แต่นี่ใช้หกสิบแล้วมันไม่พอเห็นนะ ธาตุดินเต็มแล้ว ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุพลังจิต ธาตุแฟรี่ โอเค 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 ถึงว่าทำไมไอ้ตรงนี้มันเหลือน้อย ไล่อัพอยู่นี่เอง นี่เราก็จะไปดูพิกเซลเลยนะ แต่ว่าพิกเซลเนี่ยน่าจะพลาด เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน สุดอยู่เนี่ย อ่ายังอัพไม่เต็มเนาะ ก็โอเคแหละ ก็พอได้พอได้ พลังจิตน้ำเหล็กดินไฟ แฟรี่ อันนี้ถ้าสร้างใหม่ได้ก็สร้างใหม่นะครับ เน้น speed อย่างเดียวจริงๆเนาะ อันนี้เวลาจะสร้างอ่ะผมแนะนำให้สร้างแบบล็อกธาตุนะ ล็อกธาตุจะดีกว่า นี่จะต้องสร้างใหม่แทบทุกตัวแหละ มีอันนี้พอได้อยู่ เพราะเล่นทีมบินอยู่ใช่ป่ะ แต่ตัวแฟรี่มีน้อยเกิน เวลาเราจะสร้างแบบล็อกธาตุคือใช้อันนี้นะครับ กดตรงเลือกธาตุตรงนี้ อันนี้มันจะเลือกธาตุได้ เราก็เลือก fairy ไว้ปั๊บ อีกอันหนึ่งก็เลือก fairy ไว้ปั๊บ อันนี้เราจะเลือกอีกอันหนึ่งใช่ป่ะ ให้เลือกเป็นอย่างอื่นนะ อย่างเดนซี่ มันเป็นธาตุ fairy กับหินใช่ป่ะ เราก็ใส่ธาตุหินเข้าไป ก็จะประมาณนั้นนะ มันก็ได้ fairy สองอันหินหนึ่งอัน แต่เราอัพได้ทั้งสามอันใช่ป่ะ ทีนี้เกิดว่าเราใส่เป็นธาตุบิน สมมตินะ เราใส่เป็นอย่างนี้บิน บิน ส่วนอีกอันนึง เราจะเน้นโฮโอหรือเน้นลูเกีย เราก็ใส่ตรงนั้นไป ใส่เป็นพลังจิตหรือไฟไปนะครับ มันจะออกดีกว่านะครับ ฉะนั้นเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมีน้อย ไอไอเทมล็อกเนี่ย มันหาจากโหมดนี้ นี่หาจากโหมดนี้ อันนี้ต้องมาเที่ยวตีนะครับ แต่มันหมดไปแล้วแหละ เนี่ย ตรงเนี้ยจะหาจากตรงเนี้ย เกาะแรกเลยนะครับ มันจะได้ตอนที่เข้าไปตีนะ ก็ต้องสร้างใหม่เยอะครับ สำหรับตุ๊กตานะฮะ ต้องเลือกตุ๊กตาใหม่ อ่าวุ้นก็ไม่ค่อยมี อ่า มีเครื่องเปลี่ยนแล้วก็ น่าจะเปลี่ยนไปเลยนะ <laughs> ดวงผมไม่ค่อยดี แล้วก็ตรงนี้ อ่า โอเค เล่นไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ อ่า โอเค เล่นไปแล้ว โอเครับไปแล้ว อ่า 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 ไปโดนโฆษณาอีก ของสวรรค์ยูเนียน เหมือนไม่ค่อยจะมีเวลาเล่นนะนะผมว่า เหมือนเล่นไม่ครบอ่ะ ตอนนี้เล่นครบอยู่มั้ง อ่า อันนี้เล่นครบอยู่ครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ ไอ ดี นี้ ถ้าดูไม่ทันดูย้อนนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วพูดอะไรไปบ้าง <laughs> เยอะจัด ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องการจัดทีมแล้วก็การจัดของนะครับ จะประมาณนี้ แต่หลักๆเลยที่จำได้ก็คือตั้งแต่ช่วงแรก เรื่องชุดแฟชั่นกับของในฟาร์มนะครับ อ้าวลืมสร้อยมือแซด อีกอันหนึ่ง ไอ้แท่นปรารถนา วี หก อ่าปลดล็อกแล้วโอเค โอเคครับ โอเค ก็ถ้าดูไม่ทันดูย้อนนะครับ เดี๋ยวจะไปนอนแล้วห้าทุ่มครึ่งแล้ว ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับผม